อ่าสวัสดีครับอ่าพ้อกันเป็น อี พี ที่สองตามที่อ่าคุยกันไว้ตั้งแต่คลิป อี พี ที่หนึ่งนะครับมื้อนี้ อ่าเปิดหัวรายการด้วย ไล่
ลายเตยครับ
ไล่เตยเนาะเตยเตยผสมเตยเตย
ประกอบไปด้วยเตยธรรมดานะครับ
เตยธรรมดาเตยโค้งเตยพม่าอ่าหรือว่าเตยสามจังหวะหยังกะแล้วแต่เพิ่นจะเอื้อนนะครับมื้อนี้พ้อกันในสื่อช่องใหม่เด้อมื้อนี้
เตยโขงเตยพม่าครับ ช่องใหม่
อ่า ชื่อใหม่
ชื่อใหม่แต่ช่องเดิมครับ
แต่ช่องเก่าอ่าคนทำคนเก่านะครับอ่าเปลี่ยนชื่อให้เอิ้นง่ายนะครับจากจากจากชื่อช่องชื่อเก่าคืออ่าเพชรมณีมีบุญนะครับบาดนี้ก็ก็เปลี่ยนมาเป็นครูเพชร ดอทคอม เพราะว่ามันมีเพจเพจครูเพชร ดอทคอม อยู่แล้วมีเว็บไซต์ครูเพชร
ครับ
ดอทคอม อยู่แล้วก็เลยเอาให้มันชื่อคือกันอันเดียวกันไปโหลดเอิ้นง่ายนะครับ อันข้าวตะกี้เฮ็ดช่องใหม่ๆนี่มันมาจากอีเมลไงตั้งตั้งชื่อเจ้าของ
ครับ
ก็บ่ได้เปลี่ยนหยังสมัยสิบปีสิบกว่าปีที่แล้ว
สิบปีที่แล้ว
เออ อัน
ครับ
ว่าเฮ็ดเป็นช่องกับเฮ็ดไปซื่อๆ
ครับ
นะครับแต่แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาแบบช่องจะซื้อหยังจังซี่
อืม
มันมันเว้ายาก
ครับ
อืมก็เลยเปลี่ยนเป็นครูเพชร ดอทคอม มันจะมีเพจครูเพชร ดอทคอม มีเว็บไซต์ครูเพชร ดอทคอม
ครับ
นะครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็นช่อง YouTube ครูเพชร ดอทคอม เนาะอ่ะ ถามว่าเรียนไปว่างหันนี่ม่วนบ่
กับม่วนเติบครับสำหรับ
สำหรับเฮาสองคนเออต้องว่าจังซี่เป็นหยังคือว่าจังซี่
สำหรับสำหรับเราสองคนครับ
ว่าเป็นการให้กำลังใจสำหรับคนที่จะฝึกเด็กเนาะอ่าคุณครูคุณครูที่เพิ่นอาจจะบ่ได้เก่งแต่เพิ่นมักเพิ่นอยากเรียนเพิ่นอยากพาเด็กน้อยเรียน
แม่นครับ เพิ่นบ่ได้จบสายทางนี้มาโดยตรงครับ
อ่าเพิ่นบ่ได้จบสายดนตรีจบมานี่เฮาพาเด็กน้อยเรียนมื้อละนิดมื้อละหน่อยได้ ก็ ก็เทียบเทียบย้อนกลับเนาะ
ครับ
อ่าเฮาก็ต้องบอกว่าโอ้ยดีขึ้นม่วนซ้ำเฮาเล่นสองคนนี่ม่วนเพราะน้ำตาไหล
ครับ
เออแต่หมู่สิม่วนบ่ม่วนบ่ฮู้ <laughs> นะครับก็ส้มๆบ่บ่บ่เป็นหยังนะครับอ่าเว้าเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่หัดใหม่นะครับหรือลูกๆนักเรียนนะครับที่หัดใหม่จากมื้อแรกที่เฮาบ่ทันเป็นมาฮอดมื้อนี้เฮาเล่นได้ซ้ำนี้มื้ออื่นเฮาเล่นได้ซ้ำนี้ สมัยครูหัดเล่นใหม่ๆนี่ครูดีถือสายจังซี่แบบบ่เบิ่งนี่ดีใจ ก็ดีใจอืม
ครับ ดีเลย
อ่านั่นนั่นนั่นคือการพัฒนาการแม่นบ่อ่าสมัยโตได้เบิ่งบ่นี่ยามสิดีดก็ก้มลงเบิ่งจังซี่
ครับ ยามสิดีดก้มลงเบิ่งสายครับย้านแต่ดีดบ่ถูก
เออ เออยามบ่ถึงสายแม่นบ่
ย้านแต่บ่ถูกสายมัน
เออนั่นนั่นนั่นคือคือคือก้าวแรกนะครับทุกคนก็ก็จะมีก้าวแรกของของการเล่นบ่ว่าเล่นพิณเล่นแคนหยังก็แล้วแต่โดยเฉพาะโหวต
โบดครับ
ยามเป่าตอนแรกตาจนสิเหลือกแม่นบ่
ได้
นะครับ
ก้มเบิ่งโน้ตครับ
อ่าก้มเบิ่งโนด นั่นก็คือมันเป็นไปที่ละก้าวนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ขอขอเป็นกำลังใจให้อ่าสำหรับ ผู้ที่จะหัดเด็กน้อยหรือเด็กน้อยที่กำลังจะหัดก็แล้วแต่
ครับ
นะครับสรุปออกมาแล้วตัวไอ้งานศิลปะหัตหัตถกรรมมีอีหลี
มีอีหลีนะครับ
อ่าอยู่ อยู่ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ร้อยเอ็ดแต่แต่รู้สึกเกณฑ์เนี่ยจะยังไม่ออกนะครับเกณฑ์เนี่ยจะยังบ่ทันออก
จัดที่ร้อยเอ็ด ปีนี้
อ่าโดยเฉพาะเกณฑ์กิจกรรมท้องถิ่นถ้าเว้าน้ำย้อนหลังไปทุกๆปีนั่นก็จะคือ จะออกที่หลังหมู่ตลอดนะครับก็สิเว้าความเก่าสู่ฟังเกี่ยวกับไล่เตยนะครับว่า อ่าในในอดีตเนาะในที่ที่ผ่านมานี่ไล่เตยจะมีปัญหาอยู่นิดนึงสำหรับประสบการณ์อันนี้เว้าประสบการณ์สู่ฟังอ่าคือคือที่ที่เฮาเว้ากันตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละเอาเว้าประสบการณ์สู่ฟังว่าไล่เตยมันจะเป็นไล่บังคับของไล่เอ่อของระดับประถม กับมัธยมเนาะ
มัธยมครับสอง
นะ ครูสิเว้าเรื่องมัธยม มันมีเขตกรณีหนึ่ง คือเคยเคยเกิดขึ้นอยู่ไสบ่ระบุอ่าว่าการเล่นนี่เขาเขาเขาให้เล่นสามลายเนาะ
ใช่ครับ
ลายบังคับสองใช่ไหมอ่า
นะครับสองถนัด
ฐานะหนึ่ง
ลายเลือกลายถนัดหนึ่งลาย
เออ ก็คืออ่าส่วนมากเขาก็จะเล่นไล่ ไล่ไล่ไล่บังคับเนี่ยคือไล่เตยละ
ลายเตยครับปูปลาหลานของมัธยมครับ
ไล่เตยไล่ปูปลาหลาน อันนี้พูดถึงมัธยมเนาะอ่า
มัธยมครับ
ไล่เตยกับปูปลาหลาน
เตยปูปลาหลาน
แล้วก็อีกไล่หนึ่งอาจจะเป็นซุดสแนนเป็นหยังก็แล้วแต่ที่เขาเอามาเล่น
ครับ
บานนี้ อ่ามันมันมันเกิดเป็นเคสจังสี่นะครับว่า คนที่เอามาแข่งขันนั่นเขาก็เล่นไล่ไล่ ปูปลาหลาน กับไล่ถนัดอีกไล่หนึ่งไล่ยังจำบ่ได้ละล่ะ
ครับ
ดังนั้นเขาเขาจะเล่นไล่ปูปลาหลานไล่ถนัดไล่หนึ่ง เพียงสองไล่
เพียงสองลายครับ
อ่า เล่นสองไล่นี่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบาทเนี่ย พอดีผลการตัดสินออกมาเนาะกับเมื่อนั้นก็มีการแข่งขันอยู่ประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละ ซึ่งการแข่งขันออกมานั่น ก็เป็นอันว่าผู้ที่เล่นสองไล่ชนะ เนาะ มันก็เลยเกิดข้อคำถามนะครับจากจากคณะครูที่ที่ไปส่งเด็กน้อยนักเรียนนี่แหละนำกันนี่
ครับ
ก็เลยสงสัยกันว่าเอ๊ะเขาเล่นสองไล่เขาบ่เล่นไล่เตยได้ว่าสั่น นะโตโตเข้าใจว่าว่าครูกำลังสิเว้าหยัง
ครับเข้าใจครับ
เออ เขาว่าเล่นไล่เตยเขาคือชนะอ่ะนะถ้าถ้าคิดไปคะแนนมันเสียไปแล้วสามสิบคะแนนบ่สามสิบกว่าคะแนนใช่ไหมหารสามเนาะเต็มร้อยเนี่ย
อืม แม่นครับ สามสิบกว่าคะแนน ใช่ครับ
อ่า เขาชนะอ่าซึ่งซึ่งถามว่าเขาเล่นดีบ่ ก็โอเคแหละก็ก็รับได้เนาะว่าว่าว่าสมควรในที่หนึ่งอยู่ถ้าเล่นครบนี่
ครับ
มันเกิดคำถามนะครับกับอันคณะครูอยู่เนี่ยอันพอดีผมก็อยู่ในหันละกับอยู่นำกันนั่นละ
ครับ
เออก็เข้าไปถามกรรมการเนาะกรรมการเพิ่นก็ให้คำตอบประมาณว่าเนาะครับอันนี้อันนี้บ่ได้ไปดิสเครดิตกรรมการหรืออิหยังก็แล้วแต่นะครับเป็นเป็นมุมมองนะครับซึ่งซึ่งเฮาเองก็บ่ได้ตัดสินเนาะว่าว่าว่าถูกว่าผิดเนาะอันนี้เล่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังต้องต้องว่าจังซี่
ครับ
กรรมการเพิ่นว่ามันเป็นการเล่นลายต่อเนื่องเนาะว่าก็ ก็คือต่อเนื่องไปจากจาก ปูปลาหลานแล้วก็เป็นเต้ย
จากปูปลาหลาน เนี่ยครับเป็นเตยในปูปลาหลานเลย
เนาะ เออเป็นเต้ยในปูปลาหลาน
นี่ครับ
มันก็จะกลายเป็นเป็นสามลายใช่ไหม
สามลายใช่ครับ
อ่า บานนี่ มันก็เป็นเป็นซึ่งซึ่งซึ่งอันนั้นก็แล้วไปแล้วล่ะกับบ่มีหยังเกิดขึ้นกับกับตัดสินกับไปกับยอมรับในคำตัดสินของคณะกรรมการ กับเพียงแต่ว่ามันมันเป็นอีหยังที่ ที่ ที่ติดใจอยู่กับพอดีมีเวทีนี่ YouTube เฮา
ครับ
<laughs> มาให้ผู้รู้เพิ่นเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์เนาะ
ครับ
อ่ามาให้ผู้รู้เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์ ซึ่งซึ่งไล่ปูปลาหลานนี่ เอาเป็นจังไดเว้าเว้าสู่ฟังมึงผู้เคยไปแข่งไล่ปูปลาหลานจะเป็นจังไดแน่เอาเอา
อ่า ลายปูปลาหลานทั้งเบิดแม่นบ่ครับอ่าทั้งเบิดนะครับลายปูปลาหลานมันสิมีทั้งเบิด
อ่าลองเว้าเบิ่ง เออ
สามลายครับถ้านับรวมกาเต็นกรนำก็สิเป็นสี่ครับ อ่าก็คือมันสิเป็นลาย อ่าอันแรกก็สิเป็นบทจมมาก่อน
อันนี้คำว่าว่าหนึ่งว่าสองว่าสามนี่อันอันอันเป็นเป็นเป็นเฮาเว้าเอาเอง
อ่า หนึ่งหนึ่ง ครับผม
ไอ้ไอ้แต่ว่าเพิ่นสิว่าตัวนี้เป็นเป็นบทหนึ่งบทสองนี่ไอ้ไอ้บ่ฮู้
อ่า แม่นครับ อันหนึ่งสองสามนี่ก็สิมีปูปลาหลานนะครับแล้วก็สิมีบทจม ซึ่งสิเป็นการเต้นก้อนนะครับที่เป็นแต่งขึ้นนะครับเป็นบทจมแล้วก็อันที่สามสิเป็นเต้ยนะครับสามอันนี้สิร่วมกันเป็นปูปลาหลาน
อืม
นะครับอันอันมุมมองของเฮานะครับที่เฮาเข้าใจ
เออเออมุมมองของเฮาส่วนส่วนส่วนอีหลีเพิ่นเพิ่นสิว่าท่อนใดเป็นหยังเฮา เฮาบอกบ่ถูก
ครับ
อ่าอ่าสมมุติว่าท่อนแรกมา
อ่าท่อนแรก
อันนี้บ่ได้เว้าปูว่าหลาน เว้าเกินให้ฟังซื่อๆน้อยหนึงน้อยหนึงแต่งแนงแนงแนงเป็นการเต้นก้อน
เกิน เอา
อ่าพ่อประมาณนี้เนาะอ่าบาดนี้ก็มาเข้าเข้าปูปลาหลานแต่งแนงอ่าน้อยหนึงน้อยหนึง
ครับ เขามาเข้าแม่นครับเขามาเข้า
อ่า อ่าก็เล่นไปจนจบแม่นบ่ เออโอเค
อันนี้จะจบครับ
บาดนี้ก็เล่นไป พอไปจบปุ๊บก็สิเป็นขึ้นบทจมแม่นบ่ล่ะ
คือบทจมครับจะเป็นบทจม
อ่าบทจมอ่าจมน้อยหนึงอ่าจมจมจม อืม อ่าโอเค จมแล้วปุ๊บมันก็จะออกออกเต้ยอ่าเดี๋ยวบาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจังเล่นเต้ยเต็มๆให้พี่น้องเขาฟัง
จมแล้วปุ๊บ ออกเต้ยนะครับ ครับอันนี้คือองค์ประกอบของปูปลาหลานครับผม
เว้าเว้าสู้กันฟังซะก่อน เออ คือ คือคือเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะสรุปกันว่านะครับว่า เป็นการอ่าเขาเล่นไล่ปูปลาหลานแล้วก็ต่อเต้ยเขาว่าเนาะ
ครับ
อ่าใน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 อ่ากรรมการเพิ่นให้ให้ข้อคิดเห็นว่าจังซั่นซึ่งก็แต่ละคนก็เออก็ก็บ่เป็นหยังก็ยอมรับในคำตัดสินก็แล้วไป ก็เลยมาวิเคราะห์กันซื่อๆดอกนะครับ อยากให้เข้าใจจังซี่เอาเอาความคิดเห็นส่วนตัวได้บาดเนี่ย
ครับ
ความคิดเห็นส่วนตัวคู่นี่คู่ว่า อ่าปูปลาหลานมันก็คือปูปลาหลานซึ่งมันก็จะต้องครบครบครบในตัวปูปลาหลานเนาะ
ครับ
เช่นว่ามีมีการเป็นก่อนมามีมีบทเดินมีบทโจมมีบทเต้ย ก็จบอยู่ในการเป็นก่อนบาดนี้คันสิเล่นเล่นอ่าอิหยังล่ะเต้ย มันก็จะต้องเป็นเต้ยใหม่อะนะ <laughs> คู่ว่า
เต้ยใหม่ครับ
อันนี้ถือพิษผมผมผมบ่ได้อันนี้นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าผู้หูเขามาคอมเมนต์ละกัน อ่ามุมมองของผมผมว่า ก็ควรจะหยุดซะก่อนคันสิเล่นตัวเก่าก็หยุด สมมติว่าเล่นมาจบล่ะอ่า ปูปลาหลานเนาะจบปุ๊บหยุดอ่ะอาจจะ อิหยังก็แล้วแต่ล่ะก็คือว่าเออ
อาจสิคั่นด้วยการเว้าอีกลายหนึ่งว่าเป็นลายเต้ย
เออ มันจังสิบ่สับสนแม่นบ่
แม่นครับ
เป็นหยังบ่เพราะว่ามันสิเว้าความเดียวกันแต่บาดนี่แต่ในในมุมมองของครูนี่ครูว่าถ้าเล่นเต้ย ก็เต้ยทางใหม่เต้ยเต้ยเต้ยแบบใหม่ไปเลยไง
ครับ
อ่าเพราะว่าเต้ยปูปลาหลานเอาจังซี่เอาเอาปูเต้ยปูปลาหลานเต็มเต็มให้ให้ให้พี่น้องใจเย็นๆใจเย็น
เต็มนะครับ ครับ
เอาเต้ยปูปลาหลานเต็มเต็มให้ให้พี่น้องผู้ที่กำลังเบิ่งอยู่นี่เบิ่งซะก่อนว่าเต้ยปูปลาหลานประมาณนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะคือครูบาอาจารย์เพิ่นสอนครับปานไหนเปลี่ยนแนวเล็กหน่อยขออภัย
ครับ ครับผม
<laughs> นะครับเอาเต้ยปูปลาหลานเต็มเต็ม
เต็มๆนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนสุดท้ายคลิปอ่ะ
ได้ครับ
อ่าประมาณนี้เนาะประมาณนี้ก็คือเต้ยในปูปลาหลาน
ประมาณนี้ครับ ครับตอนนี้เต้ยในบูบาหลานครับ
แม่นบ่ บาดอ่าบาดนี้ครูว่า ถ้าสิเล่นตัวนี้สมมุติว่าสิเล่นความเก่าอีกอ่ะนี่หยุด แล้วก็เล่นอีก
แม่นครับ
ถ้าอยากเล่นเนาะมันจังสิเป็นไม่อ่า มันจังสิชัดเจนไงว่าว่าอ่า ไล่ที่หนึ่งไล่ที่สองไล่ที่สามเนาะอ่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้าถือผิดครับก็ขออภัยก็ก็ให้ความรู้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ครับ ครับ
อ่าแต่ถ้าเขาเล่นเป็นเป็นเป็นเตยอย่างอื่นเตยอีหลีนี่แหละเล่นเป็นสไตล์อื่นนะครับอ่าเช่นเช่นเช่นว่าเล่นอ่ะน้อยหนึ่งอ่ะเล่นมาเตยเอ้ยเตยเตยออกจากปูปลาหลานไปเลยนะ
ครับ เต้ยสไตล์อื่น อ๋อเอาสามสายเลยนะครับ
เออสามสายนี่สมมุติว่า อ่าพ่อเดี๋ยวคลิปยาว
ครับ
<laughs> ประมาณนี้นะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัว
ครับผม
นะครับที่ผ่านมาก็แล้วไปถือคิด ให้ทุกหูเพิ่นตัดสิน
ครับ
นะครับเฮาเฮาเฮาเป็นเพียงแค่ว่าคนคนนำเสนอเว้าสู่กันฟังพูดประสบการณ์ที่ผ่านมาให้ฟังนะครับเป็นเป็นประสบการณ์ที่ที่ผมนี่พา เด็กหน่อยไปแข่งเนาะพาพานักเรียนไปแข่งนี่ตั้งแต่รุ่นวิทยาวัฒน์นี่แหละไปแข่งมาทุกปีแหละครับก็ไปแข่งทุกปีก็เหียเนี่ยชนะเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับก็เอาประสบการณ์มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับเพื่อว่าปีหน้าหรือปีนี้ล่ะมันมันมันเกิดเหตุการณ์ตัวนี้ขึ้นหรือบ่เกิดก็แล้วแต่เนาะก็เอาไปคิดเอาไปพิจารณาเอาเอาเองนะครับเดี๋ยวผู้หูเพิ่นสิให้คำแนะนำเองดอกอันนี้พูดถึงประสบการณ์ให้ฟังเนาะครับมีอย่างอีกสำหรับไล่เตย
ครับ อ่าลายเต้ยบ่ครับก็น่าสิมีส่ำนี้นะครับ
ก็มีซ้ำนี่
ครับผม
เพราะว่าเขาสรุปไปเนี่ยตั้งแต่คลิปคลิปที่หนึ่งแล้วเนาะ
แม่นครับ
ก็ก็แล้วแต่เพิ่นจะเอิ่นเตยเตยเตยสามจังหวะเตยผสมหรือว่าเตยซื่อๆก็แล้วแต่เอามาอีกละเพิ่นนี่
มาตอนจบคลิปตลอดครับ
เออมาตอนจบคลิปเอ้ยเอาอยากเข้าก็เข้ามาให้จับจังบัดเอาไว้นี้บัดนี้เออนะครับก็ฝากเอาไว้นะนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่กำลังหัดคือคือจริงๆเฮ็ดคลิปออกมาอยากอยากเป็นสร้างกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับ
เหมือนนัดกันไว้ แรงบันดาลใจ
คุณครูหรือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะฝึกเด็กในในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะครับโดยที่ครูอาจจะบ่ได้เก่งบ่ได้อีหยังแต่ว่าอยากจะพาเด็กหน่อยเฮ็ดนะครับก็จริงๆครูมือนี่ซื้อใน YouTube มันหลาย
ครับ
นะครับสมัยครูหรือสมัยโตก็ยังหน่อยอยู่
หน่อยครับแต่ก่อน
นะครับก็ก็ก็ยังน้อยนะครับตอนนี้ก็มีหลายแล้วล่ะมากทางไหนมากค่ายไหนเช่นว่าไล่เตยนี่จริงๆนี่จริงๆไล่เตยก็แล้วแต่อาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นเรียนมันหลากหลากหลายสไตล์แห้งนะครับมากทางไหนก็เอาทางนั้นนะครับอ่าส่วนนั้นจะถือใจกรรมการหรือบ่ตัวนี้ก็ไปวัดกันเอาอยู่สนาม
ครับ
นะครับอ่ะคลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้เว้าสู่กันฟังประสบการณ์คลิปหน้าสิเป็นไล่หยังเฮาสิเว้าไล่หยังสู่กันฟังนะครับถ้ามันมีประเด็นมีหยังเฮาก็สิหยิบมาเว้าสู่กันฟังถ้าบ่มีประเด็นหยังเฮาก็เฮาเฮาก็เว้าเป็นลักษณะว่าสไตล์เฮาเรียนเฮาเรียนจังซี่
เท่านี้ครับ ครับแนะนำสไตล์แนะนำครับ
อ่าแนะนำมีโน้ตมีหยังแหน่มีหยังประมาณนี้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อ่าต้องบอกว่าบ่แม่นผู้ที่เชี่ยวชาญผู้ที่เก่งกาจสามารถอีหยัง
ครับ
นะครับมาเล่าประสบการณ์ให้พี่น้องฟังเท่านั้นนะครับก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอ่าถ้าได้อาทิตย์ละคลิปก็สิให้อยู่ดอก <laughs>
แม่นครับ
นะครับอ่ะสวัสดีพี่น้องอ่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ